สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามา review นะครับ ปืน Exotic ตัวหนึ่งครับ เป็นปืน Assault Rifle Exotic นะครับ ที่หลายๆคนตามล่าตามหากันอยู่เหมือนกันนะครับ มันคืออะไรครับ มันไม่ใช่ Eagle Bearer นะครับ ปืนอันนั้นผมไม่มีนะครับ เพราะว่าไม่มีทีมพาลงนะครับ ไม่มีเพื่อนเล่นนะครับ เลยลงไปเองนี่random โอ้โห ไปไม่รอดเละเทะตุ้มเป๊ะกันทุกทีเลยนะครับ ใครดูอยู่มีทีมคุณภาพ กระซิบมาหน่อยครับ พาผมลงหน่อยเถิด <laughs> อยากได้ปืนมา review ให้เพื่อนๆดูกันนะฮะวันนี้ครับผมพามา review ปืนตัวนี้ครับ the bighorn ครับ เป็นปืน Exotic ที่มาพร้อมกับ patch Warlord of New York นะครับ ปืนตัวนี้เนี่ยผมได้มานานละ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าใครตามดูคลิปผมเนี่ย ผมก็จะใช้เจ้าตัว Police M4 เป็นหลักนะครับ เหตุผลง่ายๆมีอยู่ข้อเดียวเลยนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเจ้า bighorn มันกระสุนมันได้แค่ 30 นัดนะฮะ มันน้อยไปหน่อยนะครับ ผมชอบกระสุนเยอะๆนะฮะ เจ้า Police M4 มันได้ 50 นัดนะฮะ ผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะฮะ ส่วนความแรงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความแรงมันเป็นยังไงนะฮะ เรามาดู stat ของเจ้า bighorn ที่ผมได้มาเลยดีกว่านะฮะ เจ้า bighorn ตัวนี้เนี่ย stat ที่ผมได้มาเนี่ย drop มาค่อนข้างดีเลยนะฮะ เป็น stat ที่เกือบเต็มทั้ง 3 แถวนะฮะ อันนี้ผมไม่ได้ไป reconfig มานะฮะ ไม่กล้าไป re ด้วยเพราะว่ามันขาดอยู่แค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะฮะ ผมเลยไม่โลภนะฮะ ได้แค่นี้ก็โอเคดีมากแล้วนะครับ เพราะว่าการไป reconfig เนี่ยมันไม่การันตีนะฮะ เราอาจจะได้ stat ที่แย่ลงหรือดีขึ้นก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งถ้าผมไป reconfig ตอนนี้นะครับมันมีโอกาสที่จะได้ stat ที่แย่ลงมากกว่าที่จะได้ stat ที่ดีขึ้นนะครับ เพราะค่ามันขาดไปแค่ 1%เองนะครับ ทีนี้เรามาดู stat โดยรวมกันนะฮะ ตัว bighorn นะครับ Total Damage เนี่ยจะอยู่ที่ 104,000 ความเร็วกระสุนนะครับอยู่ที่ 800 นัดต่อนาทีนะครับ magazine จะอยู่ที่ 30 นัดนะครับ ไม่สามารถเพิ่มลดได้นะฮะ Core Attribute นะฮะ Assault Rifle Damage 15%เต็มนะฮะ Health Damage 20%นะครับ ขาดไปแค่เปอร์เซ็นต์เดียวฮะเต็ม max มันอยู่ที่ 21%นะฮะฉะนั้น 1%ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรนะครับ ผมเลยไม่ไปทำการเสี่ยง reconfig มันนะฮะ ส่วน attribute รองนะฮะก็เป็น critical hit damage 10%นะฮะดูแล้ว stat โดยรวมก็ดีกว่า Assault Rifle ทั่วๆไปหลาย ๆ อันนะฮะ แต่ว่าต้อง trade กันตรงที่ magazine มันได้แค่ 30 นัดนั่นเองนะฮะ ทีนี้จุดที่ทำให้เจ้าตัว bighorn เนี่ยเป็นปืนที่น่าสนใจกว่า Assault Rifle อื่น ๆ นะฮะ trade กับกระสุนที่มันน้อยลงไป 20 นัดเนี่ยคืออะไร ก็คือ Talent ของมันนั่นเองนะฮะ Talent ของเจ้าตัว bighorn เนี่ยก็คือ Big Game Hunter นะฮะ คืออะไรครับ เมื่อเราซูม scope นะฮะ เล็งศัตรูด้วยการใช้ scope นะฮะ ปืนจะเปลี่ยนเป็นระบบ semi auto นะฮะคือยิงได้ทีละนัดไม่เป็น automatic แล้วนะฮะแต่ว่าความแรงกระสุนจะเพิ่มเป็น 450% โอ้โห แรงนะฮะ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราลองมา test กันดูนะครับว่าความแรงมันจะเป็นยังไงนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไป test นะฮะ เราจะมาเทียบกับเจ้าตัว Police M4 ของผมที่ผมใช้อยู่ประจำนะฮะ เรามาดู stat กันหน่อยเร็วๆแล้วกันนะฮะ stat ของตัว Police M4 นะฮะ total damage อยู่ที่ 93.7K นะฮะ 93,000 นั่นเองนะ ยังไม่ถึงแสนนะครับ แต่ว่าความเร็วกระสุนเพิ่มขึ้นเป็น 850 นัดต่อนาทีนะฮะ max 50 นัดนะฮะ ตัว attribute ทั้ง 3 แถวเต็มหมดนะฮะ core attribute assault rifle damage 15%นะฮะ health damage 21%นะฮะ จะเยอะกว่าตัว bighorn อยู่ 1%นะฮะ ซึ่งไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรอย่างที่บอกนะฮะ damage อีกอันหนึ่งที่ต่างกันคือ damage to target out of cover นะฮะเพิ่มเป็น 10%แต่ถ้า bighorn เนี่ยมันจะเป็น critical hit damage 10%นะครับ Talent ของเจ้า Police M4 ก็คือเมื่อเราฆ่าศัตรูได้นะฮะด้วย critical hit นะครับ เราจะได้ค่า critical hit damage เพิ่ม 40%เป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ ทีนี้ก่อนจะไปยิงนะเรามาดูชุดกันหน่อยนะฮะชุดเป็นชุด Assault Rifle ตัวเดิมที่ผมได้ทำ review ไปแล้วนะฮะที่สามารถทำ damage สูงสุดได้ถึง 900,000K นะฮะ900,000กว่า K นะครับ ถ้าเราได้ buff จากเพื่อนในทีมในเวลาที่เหมาะสมนะฮะเราก็สามารถทำ damage ไปถึง 900,000K ได้นะฮะแต่ว่าโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 720,000 730,000นะฮะทีนี้ในส่วนของ gear set นะงั้นเราขอไปเร็วๆแล้วกันนะฮะหน้ากากเป็นหน้ากาก Coyote Mask ตัวเดิมนะครับ mod เพิ่มเป็น Critical Hit Damage 12%นะครับ ชุดนะครับเป็น Providence Defense นะครับ ใส่ทั้งครบ 3 เซตเลยก็จะเพิ่ม Headshot 10%นะฮะ Critical Hit Chance 10%แล้วก็ Critical Hit Damage อีก 15%นะครับTalent เป็น Vigilance นะครับ เพิ่ม Weapon Damage 25% Mod ใส่เป็น Critical Hit Damage 12%นะครับ เสื้อครับ Providence Defense เช่นเดียวกันนะครับ ใส่ Talent เป็น Perfect Glass Cannon นะครับ เพิ่ม Damage 30%นะครับ แล้วก็ Mod เพิ่ม Critical Hit Damage 11.6%นะฮะถุงมือฮะ ถุงมือเราใช้เป็น Petro Defense Group นะครับ เพิ่ม Weapon Damage 12.2%นะครับ Damage to Armor 8%แล้วก็ Modify Critical Hit Damage เป็น 12%นะฮะ มีหลายคนนะฮะสงสัยว่า เฮ้ย build ของ goblue ทำไมคุณไม่ได้ใส่ LMG ปืน LMG ไม่ได้ถือปืน Light Machine Gun แล้วทำไมใส่ Petro Defense Group นะครับผมไม่ได้เพี้ยนฮะเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ ผมมีถุงมือครับ ถุงมือ Fenris AB Group นะครับ stat เต็มฮะ God Roll เหมือนกันนะครับ ใส่แล้วเพิ่ม Assault Rifle 10%นะฮะ Weapon Damage เต็ม 15 ฮะ Crit Chance เต็มฮะ Crit Damage เต็มครับ แต่ถามว่าทำไมไม่ใช้อันนี้ เดี๋ยวผมจะมาเฉลยให้เพื่อนๆชมกันนะฮะมาดู holster ฮะ holster เรา ค่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ critical hit damage นะฮะถ้าตัวนี้เต็มขึ้นมานะ โอ้โห damage เราจะแรงกว่านี้อีกนะครับ ก็เป็น Providence Defense ชุดที่ 3 นะครับ ถุงเท้าครับ ไม่ใช่ถุงเท้าครับ สนับเข่าครับ ก็เป็น Somba Group AB นะฮะ ได้ค่า Critical Hit Damage เพิ่มอีก 15%นั่นเองนะครับแล้วทีนี้เรามาเริ่มทดสอบการยิงกันเลยดีกว่านะครับ เราเล่นกันที่ระยะ 10 เมตรนะครับ Target เป็นศัตรูมีชื่อนะครับ เราจะเริ่มกันด้วย Police M4 ก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไปดู Bighorn นะครับ Body Shot ครับ 504,000ครับ 548นะฮะ Body Shot 548 Headshot อยู่ที่ 665 ครับ 548 กับ 665 ครับ สับมาดูที่ Bighorn ฮะ Bighorn Body Shot ครับ 573 ครับ แรงกว่าใช่ไหมฮะ 573 ครับ Headshot ครับ Headshot Headshot ครับ Headshot 783 ครับ โอ้โห แรงกว่าเจ้า Police M4 นะฮะ แต่ช้าก่อนครับ Police M4 ผมครับ เรายังไม่ได้ใช้ Talent ของมันครับ Talent ของมันคือ Skill Killer ครับ เมื่อ Police M4 นะครับ ติด Proc Skill Killer ขึ้นมาครับ Body Shot จะเป็น 602,000 ครับ Headshot จะเป็น 703,000 ฮะ 602,000 กับ 703,000 ครับ ส่วน Bighorn นะครับ เราไม่ต้อง proc อะไรทั้งนั้นนะฮะ Body Shot 600,000 570,000ครับอันนั้น 602,000ถูกไหมเบากว่านะครับ เบากว่าประมาณ 50,000เนี่ย Headshot นะ 703,000ไอ้นี่ 700,000 เบากว่า 30,000นะแต่ครับเมื่อ Police M4 เรามีแต่ครับ Bighorn เราก็มีแต่เหมือนกันครับ เมื่อกี้เมื่อ Police M4 เราใช้ Talent ไปแล้ว Bighorn ก็ต้องใช้ Talent เหมือนกันครับ ไม่งั้นไม่เป็นธรรมครับ นี่ครับ Talent ของ Bighorn ครับ เมื่อกด Scope ครับ Zoom ครับ จะเป็นการยิงแบบ Semi Auto ครับ Damage เพิ่มเป็น 450% ยิงที่ Body Shot ครับ2 ล้าน 5ครับ เมื่อกี้ M4 เท่าไหร่นะ M4 602,000 นี่ ยิงชุดเกราะ 800,000 นะฮะ ติดคริ2 ล้าน 5ครับ critical 2 ล้าน 5ครับ ทำลายเกราะ 820,000 ครับ โอ้โห อะไรเนี่ย เอา headshot มั้ง1.4 ล้านฮะ headshot แบบ headshot ที่เป็นตัวแดงฮะมันเบาเหลือเกิน ไม่รู้มันจะเอาใส่เข้ามาทำไมนะฮะ มันน่าจะมีแต่ headshot ที่เป็น critical hit นะฮะ3 ล้าน 1นะฮะดูครับ ไอ้แดงๆไม่อยากได้เลยฮะ อยากได้ส้มๆครับ3 ล้าน 1ครับ โอ้โห Assault Rifle ยิงที่3 ล้าน 1ครับ บ้าไปแล้ว อย่างเงี้ยฮะดูแล้วเพื่อนๆชอบปืนไหนนะครับ อันไหนดีกว่ากันครับ ระยะการซูมนะฮะ เมื่อซูมแล้วไม่ได้ระยะการซูมสิสำหรับ bighorn เมื่อซูมแล้วนะ ความเร็วกระสุนจะ drop ลงนะฮะจาก 800 นัดต่อนาที มันจะกลายเป็นระบบ semi-automatic นะฮะคือยิงได้ทีละนัด เดี๋ยวเรามาลองเร็วสุดๆที่นิ้วของ goblue ทำได้นะครับ ดูว่ามันจะเร็วขนาดไหนครับ นี่ได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้ครับ เร็วสุดแค่นี้ครับ แม่นไหม มันดีดมันยิงไปมันก็เด้งกลับมาที่เดิมฮะไม่ที่เดิมครับมันจะเด้งโดดขึ้นไปฮะ ค่อยๆเพาะค่อยๆกระเดิบขึ้นไปเรื่อยๆฮะ ต้องดึงเมาส์ลงมานิดหน่อย แต่ว่าระยะเนี่ยมันจะขึ้นตรงๆเดียวฮะไม่เฉียงฮะมันจะไม่เฉียงอย่างนี้ มันจะกระเด้งตึ้งอย่างเงี้ยฉะนั้นเราชดเชยง่ายเราก็ลากเมาส์ลงมาเฉยๆแค่นั้นเองฮะ มันก็จะค่อนข้างนิ่งแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะ เราก็ลากเมาส์ลงมาฮะชดเชยโดยการลากเมาส์ลงมาไม่ต้องเยอะเลยฮะ ค่อนข้างง่ายฮะแต่ว่าข้อเสียคือ fire rate มันฮะความเร็วในการยิงมันค่อนข้างน้อยนั่นเองนะครับ ทีนี้มาเฉลยกันครับว่าทำไมชุด Assault Rifle ของ goblue ถึงไม่มี เซตของ Fenris Group AB เลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ อย่างนี้ครับ ถ้าเราเทียบกันดูกับตัวถุงมือที่เราใส่อยู่นะครับ คือ Praetor Defense Group เนี่ยมันบวกความแรงของ LMG ซึ่งเราไม่ใช้ก็จริงนะครับ ในขณะที่ Fenris Group ครับ เพิ่ม Assault Rifle Damage อีก 10%นะฮะ ถ้าดูจากด้านซ้ายนะฮะ จาก 93K ถ้าเราใส่ Fenris Group AB เนี่ย Damage มันจะขึ้นเป็น 99K นะถ้าดูเร็วๆอย่างนี้เนี่ย หลายๆคนก็รีบ กดใส่แน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น ซึ่งผมก็เป็นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอตัว Fenris Group AB ครับ ค่า stat ทั้ง 3 แถวนี้เต็มหมดเลยฮะ มันดูดีดูดีมากๆ ดูดีกว่าไอ้เจ้า Petro Defense Group ด้านขวาอีกนะครับ แต่ช้าก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมา test กันให้ดูนะครับว่า ความแรงเมื่อเราใส่ถุงมือ Petro Defense Group กับเจ้า Fenris Group AB เนี่ยอะไรมันจะแรงกว่ากันนะ ตอนนี้เราใส่เป็นPetro Defense Group อยู่นะครับ ยิงระยะที่ 10 เมตรเหมือนเดิมนะครับ Body Shot ครับ Body Shot อยู่ที่ 548,000นะฮะ 548,000ครับ Headshot ครับ 665,000 ครับ Body Shot 548,000จำได้ง่าย 3 ตัวหน้าแล้วกัน 548นะ Body Shot 58 กับ 665 นะครับ 665 นะครับ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมาเป็น Fenris A Group AB ดูครับ ตัวนี้ฮะ จะได้ค่าความแรงปืนเพิ่มเป็น 99,000 นะครับ ลองดูครับ ใส่นะฮะ แล้วลองมายิงดูครับ Body Shot ครับตะกี้ 548,000 นะครับ Petro Defense Group ลองดู Fenris ได้เท่าไหร่ครับ 536,000 ครับ น้อยกว่าเท่าไหร่ครับ 10,000 ตะกี้ 548 12,000 ครับ น้อยกว่า 12,000 ครับ แล้วถ้า Headshot ล่ะตะกี้ 665 นะครับ อันนี้เป็น 651 ครับ น้อยกว่า 15,000 ฮะ Headshot น้อยกว่า 15,000 Body Shot น้อยกว่า 12,000 เห็นไหมฮะ เดี๋ยวสลับให้ดูอีกทีครับ Body Shot ครับ 548 ครับ Headshot ครับ 665 ครับ ในขณะที่ Fenris AB Group ครับ เอ้ย Fenris Group AB ครับ Body Shot ครับ 536 ครับ น้อยกว่าครับ Headshot 651 ครับ น้อยกว่าทั้งเห็นเลยนะครับ ที่เหตุผลที่มันน้อยกว่าเพราะอะไรครับ ดูผิวเผินมันน่าจะเยอะแรงกว่าถูกไหมครับ มันต่างกันอย่างนี้ครับ มันต่างกันตรงที่สูตรการคำนวณความแรงของอาวุธปืนครับ ตัวที่เป็นFenris Group AB นะครับ ความแรงเนี่ย 10% กับ Weapon Damage 15% เนี่ย มันจะรวมเป็น 25% แล้วก็ไปบวกกับ Weapon Damage อื่นๆ รวมกันเป็น 170% 180% อะไรก็ว่ากันไปถูกไหมฮะ แล้วก็คูณกับ Damage ของปืนที่ 99,000 นะครับ แต่ว่าพอเป็นของตัว Petro Defense Group ครับ ไอตัว Damage สีทองเนี่ยมันแยกคิดครับ ไอ 12.2% มันก็ไปรวมกับ Weapon Damage อื่นๆเนี่ยรวมไปก็คูณกับไอ 99,000 93,000 ไปนะใส่นี้มันจะ 93,000 คูณไป แล้วมันค่อยมาคูณอีก 8% นะมันคูณทีหลังนะฮะ มันเป็นตัวคูณทีหลังนั่นเองนะฮะ มันเลยทำให้ค่า Damage เนี่ยสูงกว่ากรณีที่เอา Damage ไปบวกกันแล้วก็ค่อยไปคูณทีเดียวนั่นเองนะฮะ ผมอธิบายแบบนี้งงไหมครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่งงนี่แปลว่าเก่งมากเลยนะ เพราะผมเองอธิบายเองผมยังงงเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเจ้า Bighorn ตอนที่เราตะลุยด่านกันดูดีกว่านะครับ ว่ามันยิงแล้วมันจะไหลลื่น smooth สุดๆกันขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ
Database match indicates designation LMR 90.
That would be the missile, then. Please neutralize that fucking thing by any means necessary.
Damn it. The salvage crew just ran into those reinforcements. They need backup.
ซูมนะครับ อ้าว ซูมนั้นไม่เห็น ตัวแดงนี่ยิงประมาณ 2-3 นัดนะฮะ ร่วง โอ้โห ม่วงนี่ยิง 2 นัด 207ถ้ามันยิงได้เร็วกว่านี้อีกหน่อยนะ แล้วก็สะบัดน้อยกว่านี้นิดนึงนะผมว่าจะดีอยู่ครับ อ้าวส่งโดรนไปฮิวเพื่อนหน่อย bighorn ไม่ค่อยได้ใช้นะครับจริงๆแล้วตั้งแต่ได้มานี่เพิ่งเอามาวิ่งลง <laughs> heroic เนี่ยครับ โหเรียบร้อย 790,000โอ้โห
True Sons munitions factory's out of action and they lost a big stockpile of ordnance.
ไม่ เบานะฮะ จริงๆ แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ Bighorn เมื่อเอาไปเล่นภารกิจ Heroic ดีไหมฮะ เทียบกับ Police M4 หรือเทียบกับ Assault Rifle ตัวอื่นๆของเพื่อนๆ ใครมีเจ้า Bighorn ใครมีปืน Assault Rifle ตัวอื่นที่ดีกว่า หรือคิดว่า work กว่า มาคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับโดยการคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคครับ เราขอจบคลิป review เจ้าปืน Bighorn ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ